คลิปนี้พวกเราจะมาทำโคมไฟตะเกียบไม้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 สมาชิกในกลุ่มมีเด็กหญิงเบญญาภาวุฒิสิทธิ์เลขที่ สิบแปด เด็กหญิงเมนาเลขที่ ยี่สิบ เด็กหญิงออนปรินเลียประโคเลขที่ ยี่สิบเอ็ด เด็กชายธนากรกบิลพงษ์เลขที่ ยี่สิบสอง เด็กหญิงสุภาวิดาเคหาลมเลขที่ ยี่สิบเจ็ด เด็กชายภูริวัฒน์เพ่งขายเลขที่ ยี่สิบเก้า อย่างแรกนะคะ เราจะเอาตะเกียบที่ติดกันแล้วสองอันมาวางเป็นฐาน พอวางเสร็จแล้วเราก็จะเอาปืนกาวยิงตรงที่เป็นจุดวางเลยค่ะ ยิงให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าถ้ายิงไม่แน่นเดี๋ยวมันก็จะหลุดทีหลัง แล้วหลังจากนั้นก็ยิงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยิงให้ครบทุกจุด สี่จุดนะคะ ติดให้มันแน่นๆ ต่อมาเราจะมาทำโค้งกันนะคะ ก็วางให้มันถูกที่แล้วก็ยิงปืนกาวต่อกันเลยค่ะ ยิงให้มันแน่นๆ ไม่งั้นมันจะไปหลุดทีหลัง เราก็ต้องกลับมาแก้อีกนะคะ พอเราติดอันแรกเสร็จนะคะ เราก็จะมาติดอันที่สอง แล้วก็เราก็จะติดอันที่สาม อันที่สี่ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดปุ๊บ ก็ติดไปเรื่อยๆค่ะ ติดต่อ แล้วแล้วเราก็ติดโค้งเสร็จแล้วนะคะ ถึงจะเบี้ยวไปหน่อยก็ขออภัยด้วย ต่อมาเราก็จะมายิงด้านบนต่อนะคะ ก็ติดไปเรื่อยๆต่อไป และเราก็ติดด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาทำด้านข้าง ติดด้านข้างบ้างนะคะ เพราะว่ามันโล่งแจ้งเกินไป ก็ติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ และเราก็ติดด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ ถึงมันจะดูไม่สวยแต่ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ทำออกมาไม่ค่อยสวยมาก นี่ค่ะ เปิดไฟได้แล้ว ขอบคุณค่ะ จบ